เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ EP ที่ 5 กันนะคะ น่าจะเป็น EP ที่จบแล้วแหละซีรีส์นี้นะคะ ซีรีส์แก้ปัญหาฉ้อโกงนะคะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกซะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปแก้ปัญหาฉ้อโกงกันให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ใครที่ ได้ดูซีรีส์นี้นะคะ EP 5 ก็ให้ไล่ไปดูย้อนมาตั้งแต่ EP ที่ 1 นะคะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เข้ามาที่ช่องของเรานะคะ จะสังเกตดูว่าคลิปเราเริ่มมีปฏิกิริยาโต้ตอบแล้วนะคะ ก็คือมียอดวิวเพิ่มขึ้นนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปเช็คดูนะคะ หลังจากที่เราดูวิดีโอมาแล้วนะ ว่ามันครบ 4 ขั้นตอนหรือยัง ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นอย่างนี้ นี่ยอดเงินที่เรามีตอนนี้นี่เฉพาะรายได้จากการดูวิดีโอนะคะ ปึ๊บไล่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ดูตรงคำว่ารับชมนี่นะคะ นี่ค่ะ ครบ 4 ขั้นตอนแล้วนะคะ ครบขั้นตอนที่ 4 แล้ว 40 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้ แต้มสูงสุดเลยก็คือ 20,000 กว่านะคะ ซึ่งจะมารวมกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ มารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะ กดเชิญเพื่อนจากตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเชิญเพื่อนจากตรงนี้ปึ๊บ เชิญเพื่อนเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มนะคะ สร้าง จำนวนแต้มเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็กดคัดลอกลิงก์ก็ส่งให้เพื่อนไปนะคะ ส่งให้เพื่อนไปวิธีการก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถมาศึกษาดูได้นะคะ จากนั้น เดี๋ยวลิงก์ที่เราคัดลอกไปเดี๋ยวค่อยไปวางนะคะ ตรงนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเลื่อนขึ้นไป เมื่อเราทำครบทุกขั้นตอนเดี๋ยวเราจะใส่รหัสเชิญตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ใช่ลิงก์เมื่อกี้นะ ไม่ใช่ลิงก์เมื่อกี้ แต่เราจะ ใส่ลิงก์เชิญที่เพื่อนส่งมาให้ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นลิงก์ที่เพื่อนส่งมาแล้วก็จะกดคัดลอกจากตรงนี้เลยนะคะ กดคัดลอกปึ๊บแล้วก็ไปใส่นะ นาทีระทึกใจมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองวางดูนะคะปึ๊บ ทดลองวาง จากนั้นเราจะกดยืนยันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็ยังไม่ผ่าน ก็เดี๋ยวรอสักประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกทีนะคะ ก็สรุปว่าก็ยัง ใส่รหัสยังไม่ผ่านฉ้อโกงนะคะ แต่เราก็จะรอไปอีกสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราค่อยจะมาใส่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าข้อดีก็คือที่เราทำที่เราเล่นมาให้ถูกวิธีเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะกดเช็คอินได้แล้วก็ได้แต้มด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอย่าไปติดปัญหาฉ้อโกงนะคะ คุณสามารถกดเชิญเพื่อนได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ ของการแชร์ลิงก์เชิญเพื่อนจาก TikTok นะคะ ไม่ต้องติดปัญหาฉ้อโกงแล้วนะคะ เดี๋ยวมันได้เองเพราะว่าเราแก้เองไม่ได้ มันอยู่ที่ระบบของ TikTok แล้วนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งให้ทุกคนดูนะ นี่นะคะ ข้อมูลที่บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะ มันขึ้นคำว่าโปรแกรมเบต้าเต็มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น